เก็ตติ้งริช กรุ๊ป เปิดตัวแบรนด์แอมบาสเดอร์คนแรกของ Pride to Be Clinic หมอโอ๊ต สุเมธี พร้อมเตรียมลุยเดินหน้าทำการตลาดด้วยกลยุทธ์ดิจิตอลมาร์เก็ตติ้ง เจาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ชื่นชอบสื่อสารบนโลกออนไลน์ที่เป็นที่นิยมมากในขณะนี้ คุณวรวิสา โปตระนันทน์ หนึ่งในผู้บริหาร Pride to Be Clinic เปิดเผยสาเหตุที่เลือกหมอโอ๊ตเพื่อให้สอดคล้องกับกลยุทธ์การตลาดดิจิตอลมาร์เก็ตติ้งเพื่อเจาะตลาดกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่มีไลฟ์สไตล์ที่ชื่นชอบสื่อออนไลน์โซเชียลมีเดีย ซึ่งหมอโอ๊ตถือเป็นเดือนเด่นใน TikTok มียอดติดตามพุ่งแตะล้านภายในเวลาไม่กี่เดือน เต้นเก่งจนสาวๆใจละลาย ในขณะเดียวกัน ผู้บริหาร Pride to Be Clinic คือหนึ่งในองค์กรที่จัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้สังคมและแฟนคลับได้ประทับใจ ได้จัดกิจกรรม Christmas Tea with หมอโอ๊ต Merry Xmas and Happy New Year สองพันยี่สิบสอง with หมอโอ๊ต by พี ที บี Clinic ได้ร่วมชวนแฟนคลับมาจัดกิจกรรมส่งท้ายปี มอบความสุขและแจกบัตรสมนาคุณให้กับแฟนคลับอีกมากมาย
ตื่นเต้นมากนะครับผมแล้วก็รู้สึกประทับใจครับเพราะว่านี่ถือว่าเป็นงานแรกที่ผมเป็นได้เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ด้วยครับเออจริงๆแล้วเราทำงาน เราทำทั้งเป็นเป็นส่วนของหมอนะครับเป็นงานราชการแล้วก็ส่วนของงานนอกเนี่ยเป็นเกี่ยวกับบันเทิงเราต้องใช้เกี่ยวกับเรื่องของหน้าตาอยู่แล้วนะครับก็การที่เราได้มารับพรีเซนเตอร์ Pride to Be Clinic เนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าสอดคล้องกับงานของเราตอบโจทย์มากครับเพราะว่านอกจากเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามแล้วเนี่ยเขายังสามารถดูแลในเรื่องของเขาเรียกว่าสุขภาพได้ด้วยครับผมที่ขายไปเมื่อกี้เลยครับ <laughs> โบท็อกไฮฟูครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเนาะนอกเพราะว่านอกเหนือจากการกินแล้วเนี่ยการกินการพักผ่อนการออกกำลังกายเนี่ยการหาอะไรพวกเนี้ยมาเสริมให้เราเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าเราต้องทำงานใน วงวงการบันเทิงอยู่นะครับเนาะก็ถือว่า เป็นการให้รางวัลตัวเองด้วยครับผม รางวัลใหญ่ก็คือนี่เลยครับ กรอบรูปลอยของผมเองครับ <laughs> เขินตั้งแต่ตอนเดินเข้ามาตอนแรกแล้วครับผม <laughs> ไม่คิดว่าจะแบบใหญ่ขนาดนี้ครับผมครับผมทำไมผมถึงเลือกคลินิกนี้ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ครับคือตอบโจทย์ทั้งความสวยความงามแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพเพราะว่าน้อยคลินิกครับที่จะมีเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพด้วยครับผมก็ที่ครับบ้านกลางเมืองสวนหลวงครับผมวันที่สิบเอ็ดมกราคมปีหน้าครับผมก็เรียนเชิญทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากจะดูแลตัวเองนะครับทำสวยหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับก็เรียนเชิญได้ที่ Pride to Be Clinic นะครับเพราะว่าคลินิกของเราเนี่ย ครบวงจรนะครับแล้วก็ดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วก็เหมือนเป็นครอบครัวนะครับผมแล้วก็ดูแลโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับรับรองว่าปลอดภัยแล้วก็ทุกคนเนี่ยประทับใจแน่นอนครับผม